ไม่มีใครกล้าหือ บิ๊กโจ๊กแฉเหตุผลแท้จริง กำนันนกไม่เคยโดนแจ้งการฮั้วประมูล คืบหน้าล่าสุดคดีฮั้วประมูล บิ๊กโจ๊กเผยแล้ว ทำไมที่ผ่านมากำนันนกไม่เคยโดนร้องเรียนในกรณีนี้ สาเหตุเป็นเพราะไม่มีใครกล้าร้องเรียน วันที่ 14 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าคดีของกำนันนก กล้องวงจรปิดเห็นชัด 100% มีกว่า 15 ตัว มัดแก๊งกำนันนกอย่างแน่นหนา ตั้งคณะกรรมการ 5 หน่วยงาน คุมเส้นทางเงินธุรกิจ แฉคนเคยถูกขู่ยิงบ้าน ยิงรถ ที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าร้องเรียนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ รองผบ.ตร.กล่าวภายหลังพบว่าการตรวจเงินแผ่นดินนานกว่า 15 นาทีว่า ตอนนี้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินได้สั่งงานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ภาค 7 แล้ว ทั้งนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการการทำงานร่วมกันในวันอังคารที่จะถึงนี้ โดยมีกรมสรรพากร กรมบัญชีกลาง ปปช. ปปท. ปปง. ประชุมร่วมกันในเวลา 2 ทุ่ม ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 แต่ระหว่างนี้จะมีการดูเอกสารเพื่อที่ในวันอังคารจะสามารถแบ่งงานกันได้อย่างชัดเจน ส่วนการฮั้วประมูล หลีกเลี่ยงภาษี และเส้นทางการเงินที่ไม่ถูกกฎหมาย จะดูจากข้อมูลทั้งหมดของกรมบัญชีกลาง เบื้องต้นพบมีทั้งหมด 1,544 โครงการ ต้องกลับไปดูว่างานทุกอย่างที่ได้มานั้นถูกต้องไหม การที่มีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยตรวจสอบ จะทำให้เกิดความเป็นธรรมและชัดเจน หากมีแค่หน่วยงานเดียว จะทำให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจน้อย ทั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าต้องตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ หากพบว่ามีการฮั้วประมูลและเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องจะไปในส่วนงานของปปช.เมื่อถามว่าการที่มีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ยากขึ้นไหมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าไม่ยากตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อมาสักคนและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินไม่มีความกังวลอะไรเพราะท่านได้เตรียมตัวไว้แล้วทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจเฉพาะเอกสารแต่สามารถเข้าไปดูข้อมูลในระบบได้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวทิ้งท้ายว่าที่ผ่านมาบริษัทของกำนันนกยังไม่เคยพบว่าถูกร้องเรียนเรื่องการฮั้วประมูลมาก่อนเพราะไม่มีใครกล้าร้องเรียนแต่ถ้าตรวจสอบจะมีข้อมูลทั้งหมดผู้ที่ถูกยิงรถยิงบ้านคงจะเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม